ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีร่วมให้การต้อนรับนายพีระโพทองหัวหน้าผู้รักษาราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการจากกระทรวงต่างๆเนื่องในโอกาสเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องนรดีชั้น 1 โรงแรมเทวมันตรารีสอร์ท อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมต้อนรับนายพีระทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และคณะผู้ตรวจราชการจากกระทรวงต่างๆ เนื่องในโอกาสเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ตามโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการ ระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณ 2567 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับด้วยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับสำนักงานกพ.ได้จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และภารกิจด้านการตรวจราชการเสริมสร้างองค์ความรู้พัฒนาทักษะและสมรรถนะในการปฏิบัติงานด้านการตรวจราชการได้มีการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลายเพื่อเสริมสร้างวิสัยทัศน์ในการปฏิบัติงานตรวจราชการตลอดจนสร้างเครือข่ายในการประสานการตรวจราชการเพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ตรวจราชการกระทรวงผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครและผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงหรือวิชาการระดับทรงคุณวุฒิซึ่งทำหน้าที่ในการติดตามประเมินผลของหน่วยงานจำนวน 39 รายจาก 14 หน่วยงาน โดยในการฝึกอบรมดังกล่าวกำหนดให้มีกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในระหว่างวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2567 โดยมีการลงพื้นที่ไปศึกษาเรียนรู้การตรวจราชการในประเด็นปัญหาต่างๆในเรื่องมลพิษทางอากาศจากโรงงานผลิตปุ๋ยณพื้นที่ตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะการวมถึงปัญหาการบุกรุกที่สาธารณะพื้นที่ตำบลกรอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยและปัญหาการก่อสร้างตึกรุกล้ำถนนสาธารณะพื้นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรีทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวถึงบทบาทหน้าที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงในการปฏิบัติงานตรวจราชการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมทั้งยกตัวอย่างการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินสาธารณะ ของแพอาหารบริเวณท่าน้ำหน้าเมืองของจังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้วิธีการสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพบปะกับส่วนราชการในกิจกรรมสภากาแฟครั้งที่ 14 ณ ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเอราวัณ พร้อมทั้งร่วมแถลงข่าวอำเภอศรีสวัสดิ์ประตูท่องเที่ยวแห่งภาคตะวันตก เมื่อเวลา 8:30 น.ที่ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเอราวัณอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในกิจกรรมสภากาแฟครั้งที่ 14 พร้อมทั้งร่วมแถลงข่าวร่วมกับนายศิริรัตน์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์นายสุพลคำสนอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณ นายชานรงค์จันทมงคล ผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์ นายศาสนายืนยง ประธานการท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์ และนายพัฒพงษ์มงคลกาญจนคุณ ผู้แทนภาคประชาชน ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวการท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์ประตูท่องเที่ยวแห่งภาคตะวันตก เพื่อนำเสนอการท่องเที่ยวของอำเภอศรีสวัสดิ์ที่จะสร้างรายได้กระจายลงสู่ชุมชน มุ่งสู่การเป็นจังหวัดศูนย์กลางการท่องเที่ยวภาคตะวันตก และศูนย์กลางท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยมีนายรณภพเวียงศรีมาว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสันอินตรา นายวุฒิพงศ์สุภาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน ตัวแทนองค์กรต่างๆ และภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม จังหวัดกาญจนบุรี โดยอำเภอศรีสวัสดิ์จัดงานแถลงข่าวอำเภอศรีสวัสดิ์ประตูท่องเที่ยวแห่งภาคตะวันตก เพื่อนำเสนอการท่องเที่ยวของอำเภอศรีสวัสดิ์ที่จะสร้างรายได้กระจายลงสู่ชุมชน และอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดกาญจนบุรี ในการมุ่งสู่การเป็นจังหวัดศูนย์กลางการท่องเที่ยวภาคตะวันตก และศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ประตูท่องเที่ยวแห่งภาคตะวันตก โดยอำเภอศรีสวัสดิ์ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานจากทุกภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชนชุมชน ภาคการศึกษา ภาคศาสนาและอื่นๆ ร่วมกันจัดทำแผนงานมาตั้งแต่ต้นปี 2567 จนได้แผนงานพัฒนาอำเภอศรีสวัสดิ์โดยการสร้างความสอดคล้องระหว่างการท่องเที่ยวชุมชน และสิ่งแวดล้อม มีการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเพิ่ม กระจายทุกตำบลกว่า 30 แห่ง ยกระดับงานเทศกาลต่างๆ จากระดับตำบลเป็นระดับอำเภอ ทั้งเทศบาลประเพณีวัฒนธรรม เทศกาลอาหารและผลิตภัณฑ์ชุมชน เทศกาลสันทนาการกีฬาตลอดทั้งปีกว่า 14 งาน กำหนดกติกาการกระจายรายได้สู่ชุมชน เสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนในการผลิตสินค้าและบริการ รวมถึงกติกาด้านสิ่งแวดล้อมทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้แม่น้ำ การจัดการขยะ น้ำเสีย และพลังงานสะอาด ซึ่งทั้งหมดจะปรากฏใน MOU ที่ทุกภาคส่วนของอำเภอศรีสวัสดิ์จะร่วมดำเนินการเพื่อให้การท่องเที่ยวของอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นไปอย่างมีประโยชน์ของชุมชน และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันสร้างกลไกในการพัฒนาให้เกิดการบูรณาการอย่างยั่งยืนใน 3 ด้าน ประกอบด้วยด้านการสนับสนุนการท่องเที่ยว ด้านการกระจายรายได้สู่ชุมชน และด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้มีการจัดบูธนำเสนอกิจกรรมท่องเที่ยวและผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็น 4 โซนได้แก่ โซนแก่งแคบ เอราวัณ โซนท่ากระดาน โซนนาสวน เขาโจด และโซนแก่งเรียง ห้วยแม่ขมิ้นอีกด้วย
นะโดยเฉพาะในหมู่บ้าน หลากหลาย นะวัฒนธรรมสอดโรงแรม นะก็มากันมากมาย นะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ ศรีสวัสดิ์ นะเสน่ห์มีอะไรบ้าง ต่างๆนะครับทั้งหลากหลายนะ เรามี ภูมิประวัติภูมิ
ผู้ประกอบการ หรือว่าสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างๆจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มหันการมีส่วนร่วมเป็นหลักนะครับสิ่งที่อยากฝากก็คือเรื่องนี้เป็นหลัก
จะมี 12 ท่าน ซึ่งเราจะลงนามครั้งละ 2 ท่านนะคะนำโดยต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณนงนภัสทับทิมศรีเจ้าของกาญจนบุรีปีนี้ด้วยนะคะนี่
คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาศึกษาดูงานเกี่ยวกับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการวิสามัญและส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆเข้าร่วมประชุมโดยมีนายรณภพเวียงศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับณห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภามีหน้าที่และอำนาจกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาใดๆที่เกี่ยวกับการพิทักษ์ในการนี้เดินทางมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพื่อรับทราบข้อมูลและข้อเท็จจริงในเชิงประจักษ์จากสถานที่จริงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่และประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งพระราชกรณียกิจต่างๆของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ส่งผลประโยชน์ต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและการพัฒนาประเทศอาทิอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสะพานข้ามแม่น้ำแควเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิราลงกรณ์และพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธาราชอนุสรณ์และพระมหากรุณาธิคุณด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องอาทิด้านการเกษตรและด้านการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งขอรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญจะได้นำไปใช้ขยายผลต่อยอดหรือส่งต่อไปยังรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรเมื่อเวลา 11 นาฬิกาบ้านผู้ประสบภัยบ้านเลขที่ 280 หมู่ที่ 4 ตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายสราวุธกลีบบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กระบุงกล่าวรายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอัคคีภัยพร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางเพ็ญศรีกลั่นบุตรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีนายสิริรัตน์บำรุงเสนานายอำเภอศรีสวัสดิ์หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสา 904 เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมพิธี จากเหตุการณ์เมื่อวันอังคารที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาได้เกิดอัคคีภัยขึ้นที่บ้านพักอาศัยของนางสมคิดเปรมบำรุงส่งผลให้ทรัพย์สินบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังและเครื่องมือประกอบอาชีพเสียหายทั้งหมดประชาชนได้รับความเสียหาย1หลังคาเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน5รายโดยที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กระบุงได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบเหตุอัคคีภัยจึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รวมทั้งได้มอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องครัวเครื่องนอนแก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรต่อไปนายแพทย์สาธารณสุขการร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกปี 2567 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นายแพทย์ปริพลจุนเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกปี 2567 จัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกาญจนบุรีที่ห้องประชุมโครงการชลประทานกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยนายอธิสารอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานและนายพิเชษฐ์เลิศเกียรติชัยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนประกันสังคมจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานหลังจากเสร็จพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกประจำปี 2567 ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนายแพทย์ปริพลจุนเจิมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาได้สนับสนุนแพทย์พยาบาลและรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ไปให้บริการตรวจคัดกรองให้กับผู้ประกันตนให้ได้รับการตรวจสุขภาพเพิ่มค้นหาปัจจัยเสี่ยงและลดโรคเรื้อรังที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและทำให้ผู้ประกันตนมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นสังขละบุรีไฟฟ้าลัดวงจรส่งผลไฟไหม้บ้านวอดเสียหายกว่า2 ล้านด้านนายกเทศบาลตำบลวังกะเตือนระวังอัคคีภัยเนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนจัดอุณหภูมิช่วงกลางวันสูงกว่า 40 องศาเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นายวิจารณ์กุลชนรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บ้านเลขที่บ้านพักที่ 14/1 หมู่ที่ 1 ซอยศรีสุวรรณคีรี 1 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีตรงข้ามวัดศรีสุวรรณหมู่ที่ 1 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้สั่งการให้พนักงานดับเพลิงและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวังกะระดมรถดับเพลิง2คันรุดไปยังบ้านที่เกิดเหตุพร้อมทำการฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงใช้เวลากว่า1ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้และสามารถดับไฟได้ในที่สุดจากการสอบถามนางสาวทักธนพรแสนโทผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวเปิดเผยว่า ตนเองและเพื่อนเป็นครูระหว่างเกิดไฟลุกไหม้ไม่มีคนอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเนื่องจากออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดก่อนจะมีน้าโทรมาแจ้งว่าไฟไหม้บ้านจึงรีบเดินทางกลับมาก่อนจะพบว่าเพลิงกำลังไหม้บ้านอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่กำลังพ่นน้ำดับเพลิงโชคดีทองคำรูปพรรณและเอกสารสำคัญที่โฉนดที่ดินทะเบียนบ้านบัญชีธนาคารที่เก็บไว้ในกระเป๋าที่แขวนไว้ข้างฝาในห้องนอนไม่ถูกไฟไหม้ขณะที่เสื้อผ้าเครื่องแบบข้าราชการครูเอกสารโน้ตบุ๊กและของใช้อย่างอื่นที่อยู่ในบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายไม่มีเหลือซึ่งบ้านที่ถูกเพลิงไหม้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกสร้างด้วยไม้อายุเกิน 30 ปีประกอบกับในช่วงสภาพอากาศแห้งจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีโชคดีเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ยังไม่ทราบจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเดินทางขึ้นไปตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาเหตุที่เพลิงลุกไหม้ในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากผู้ที่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดก่อนจะเกิดกลุ่มควันลุกไหม้บริเวณส่วนที่เป็นเสากลางบ้านด้านนายวิจารณ์กุลชนรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงนี้อากาศในพื้นที่ร้อนจัดโดยเฉพาะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีโดยบางวันอุณหภูมิสูงถึง 41-42 องศาจึงขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังอัคคีภัยเช่นการปิดไฟและถอดปลั๊กไฟของอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้งาน
โรงเรียนค่ะ
ครับ
โรงเรียนอนุบาล แล้วก็มารับจ๋าไป ซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อาโทรมาว่าไฟไหม้
อืม
ก็เลยรีบมา ไม่ถึง10 นาทีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไมเกิดจากอะไร
ใช่ ไม่ทราบว่าไฟฟ้าลัดวงจรไหมประมาณนี้เพราะว่า สวิตช์มันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มันมีสวิตช์ใหญ่สองที่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เอาออกมาให้
ตอนแรกผมนอนอยู่ในบ้านผมใช่ไหมได้ยินเสียง ระเบิดปุ้งปุ๊บผมก็วิ่งออกมาดูยังไม่มีอะไร ผมก็เดินเข้าไปในบ้านประมาณสัก ไม่ถึงนาทีครับ ได้ยินทางนี้แหละครับพอบ้านผมไม่หลังนี้ใช่ไหม พอ ออกมาอีกครั้งหนึ่งควันขึ้นแล้ว ก็ไฟออกแล้วผมก็วิ่งมาคว้ามีมอไซค์อยู่ในบ้านสองคันก็วิ่งมาคว้ามอไซค์ก็ไม่ทันแล้วไฟออกมาแล้วครับ แรงมากครับแรงมากแบบ ใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆก็คือไฟแลบจากหน้าบ้านมาถึงบันไดหน้าบ้านนี่เลยครับ ก็วิ่งมาดูยายที่บ้านนี้ก่อน มาเรียกยายบ้านนี้ออกไปก่อน แล้วก็วิ่งไปคว้ามอไซค์ ก็พอดีก็มีเริ่มมีคนมาก็วิ่งมาช่วยกัน เอาของแล้วก็ มีน้องเขามาโทรหาพวกดับเพลิงโทรหาตำรวจนะครับ
ถูกมือดีล้วงสูญกว่า 4 ล้านบาทอดีตนายกอบต.แก่งเซียนพร้อมภรรยานำภาพเข้าแจ้งความหาขโมยเหล็กพร้อมแผ่นหลังคาบ้านจำนวน 7 หลังแท้งน้ำขนาดใหญ่ 5 ลูกทิ้งเสาไว้ให้ดูต่างหน้า 1 เสาผู้สื่อข่าวรายงานว่านางอลิสามหากิจวรกุลพร้อมด้วยนายจักริดมหากิจวรกุลอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนเดินทางเข้าพบร้อยตำรวจโทธนวัฒน์นครพินพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเพื่อแจ้งความให้เข้าตรวจสอบทรัพย์สินบริเวณบ้านเลขที่ 317/2 หมู่ที่ 4 ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยนำภาพถ่ายเป็นเศษปูนและเสารั้วที่เหลือไว้อีกเพียง1ต้น โดยได้แจ้งว่าทรัพย์สินที่สูญหายไปจำนวน 7 รายการประกอบด้วย เหล็กประตูวงกลม ยาว 6 เมตรจำนวน 2 ต้น โครงสร้างเหล็กประตูด้านหน้าจำนวน 2 บาน บานประตูด้านหลังจำนวน 2 บาน แปรหลังคาจำนวน 150 เส้น เหล็กตัว 4 5 นิ้วจำนวน 50 เส้น แผ่นเหล็กหลังคาเมทัลชีทจำนวน 35 แผ่น แท้งน้ำขนาด 5,000 ลิตรจำนวน 2 ลูก และอื่นๆ อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกจำนวนมาก หลังจากที่เข้าแจ้งความร้องทุกข์ทางพนักงานสอบสวนได้เดินทางไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุพบว่าในพื้นที่มีเพียงเศษปูนก้อนอิฐบล็อกแตกกระจายเกลื่อนอยู่ตามจุดต่างๆจำนวน 7 จุด โดยถูกการรื้อเอาเหล็กออกไปจนไม่เหลือ แต่ยังคงทิ้งเสารั้วป้ายด้านหน้าประตูไว้เพียง1ต้นเท่านั้น โดยพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วแจ้งให้ทางชุดพิสูจน์หลักฐานเดินทางไปตรวจสอบอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานติดการตรวจสอบอยู่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีสำหรับความเสียหายเบื้องต้นนายจักริดมหากิจวรกุลกล่าวว่าไม่ต่ำกว่า 4 ล้านบาทกำลังตรวจสอบเอกสารการสั่งซื้อสินค้าจากสถานที่ต่างๆ หากรวบรวมได้จะนำไปยื่นกับทางพนักงานสอบสวน และเบื้องต้นต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำงานหาตัวผู้กระทำผิดว่ามีใครบ้าง ส่วนตนเองได้ติดต่อช่างกล้องวงจรปิดในวันพรุ่งนี้ นัดเดินทางเข้ามาตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ ซึ่งจะเป็นช่องทางออกจากจุดเกิดเหตุต่อไป
พักนี้ สงสัยไอ้แบงค์นั่นแหละไอ้ตัวคนแรกนั่นแหละที่พี่ลูกพี่จับได้อะ
พบช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระตายกลางลำห้วยแห้งขอดเบื้องต้นทีมสัตวแพทย์สแกนซากช้างป่าสลักพระ โล่งไม่พบกระสุนเผยเหตุการณ์ตายต่อสู้กันในฝูงนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ขณะที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยแม่ปลาสร้อยร่วมกันออกลาดตระเวนเพื่อตรวจหากลุ่มควันไฟป่าเพื่อป้องกันไฟป่าในพื้นที่ป่าห้วยแม่ปลาสร้อยท้องที่หมู่ที่ 5 บ้านโป่งหวาย ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นช้างป่านอนแน่นิ่งอยู่กลางลำห้วยที่แห้งขอดมีลักษณะที่ผิดปกติ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสวัสดิ์จึงร่วมกันเข้าไปดูผลปรากฏว่าเป็นช้างป่าเพศผู้อายุประมาณ 5-10 ปีและได้เสียชีวิตลงแล้ว จากสภาพศพที่ขึ้นอืดเจ้าหน้าที่คาดว่าช้างตายมาแล้วประมาณ 3 วัน จากการตรวจสอบพบร่องรอยเท้าของช้างป่าขนาดต่างๆกระจายอยู่โดยรอบจึงคาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นช้างที่มาพร้อมกันเป็นฝูง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของช้างตัวดังกล่าวน่าจะเกิดจากการต่อสู้กันอย่างรุนแรง ขณะตรวจสอบอยู่นั้นเจ้าหน้าที่พบช้างป่าจำนวน1ตัวอยู่ในบริเวณนั้นด้วย ล่าสุดเมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งนายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าได้มอบหมายให้นายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระสัตวแพทย์หญิงณัฐนนท์ปานเพชรนายสัตวแพทย์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งร่วมกับร้อยตำรวจเอกธรรมเข็มทองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรด่านแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมเดินทางไปผ่าชันสูตรซากช้างป่าตัวดังกล่าวเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ตรวจจับวัตถุโลหะมาสแกนซากของช้างเนื่องจากเกรงว่าช้างป่าอาจจะถูกยิงมาแต่จากการสแกนอย่างละเอียดแล้วไม่พบโลหะประเภทเครื่องกระสุนปืนแต่อย่างใดทั้งนี้นายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระกล่าวว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าช้างตัวดังกล่าวเป็นช้างสีดอไม่มีงาทั้งสองข้างความสูงวัดได้ 2.56 เมตร ความยาวของลำตัว 3.80 เมตร วงรอบเท้าหน้า 132 เซนติเมตร เท้าหลัง 123 เซนติเมตร จากสภาพที่ขึ้นอืดรวมทั้งการที่พบหนอนและแมลงวันจึงสามารถบ่งบอกได้ว่าช้างป่าได้เสียชีวิตมาแล้วประมาณ 4-5 วัน